สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้ มาเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาหลอดไฟหน้ารถมีสีเหลืองมอไม่สดใสไม่สวยเคยเจอปัญหาไหมครับ เมื่อรถเราได้หลายปีเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะ ไฟหน้าออกสีเหลืองๆไม่สดใสลักษณะนี้นะครับ มองดูก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับรถใหม่ๆตรงนี้ มันจะสีเหลืองๆมอๆนะครับ มันจะทำให้ภาพ โดยรวมของรถเราไม่ดูสวยนะครับ วิธีแก้ปัญหา ง่ายๆครับถ้าเราไปให้ร้านเขาทำก็จะหลายตังค์ครับ ถ้าเราทำเองง่ายๆครับเกษตรรั้วบ้านชาแนลมีวิธีที่จะมาแนะนำวันนี้ครับปกตินะครับ รถเรานะครับถ้าเป็นรถใหม่ไฟตรงนี้ก็จะดูใสนะครับ ถ้า เกิด สีเหลืองมอๆลักษณะนี้ก็แสดงว่านานครับโดนแดดโดน แสงเผานะครับ วิธีที่จะแก้ เราก็มีน้ำยาเคลือบเงารถอยู่แล้ว หรือน้ำยาขัดคราบออกไซด์ต่างๆลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มี ยาเคลือบเงารถแบบนี้เราก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ เขย่าขวดก่อน แล้วก็เทน้ำยาลงไป ในผ้า แล้วก็ป้ายลงไปใน พื้นผิวของกระจกครับ แล้วเราก็ ขัดเบาๆเป็นลักษณะวนเป็นก้นหอย นี่น้ำยา ขัดสีน้ำยาเคลือบเงารถนี้ก็จะมีแว็ก มีคุณสมบัติในการขัดคราบออกไซด์ ต่างๆแต่เป็นแว็กที่ บางเบานะครับไม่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 หยาบมาก เป็นแว็กละเอียดเห็นไหมครับ เราขัดออกมาคราบเหลืองๆ ที่ติดอยู่กับกระจกนะครับก็จะติดกับผ้ามาลักษณะนี้ นี่คือคราบ ออกไซด์ต่างๆที่ทำปฏิกิริยากับ อากาศน้ำไฟ ความร้อนนะครับก็จะทำให้เกิด คราบลักษณะนี้ เราขัดออก เบาๆเองครับ รถคันนี้มีอายุใช้งานสิบปีแล้วนะครับ ก็จะ หกเจ็ด ปีไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ ไปให้ร้านเขาทำให้ก็จะเสียเงินหลาย หลายร้อยนะครับ เราทำเอง ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็จะกลับคืนมาสดใส ได้ แค่นี้เราก็เช็ดออก ขั้นตอนต่อไป เมื่อเราขัดหยาบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะขัดละเอียดโดยใช้ซิลิโคนที่มีคุณสมบัติเคลือบเงาละเอียดขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะ เสริมซิลิโคนจะมี ไม่มีกลิ่นมีสีนะครับ เพื่อไปอุดรอย ขีดข่วน ที่น้ำยาเคลือบอันแรกที่มีความหยาบไปขูดผิว ของกระจก เราก็จะใช้ซิลิโคนละเอียดตัวนี้เข้าไปอุด เพื่อที่จะไม่ให้ เป็นจุดอ่อนในการที่จะมีคราบออกไซด์ไปจับ โอเคนะครับเราก็เคลือบเข้าไปแล้ว เมื่อปล่อยให้แห้งสักระยะหนึ่งเราก็ใช้ผ้าแห้งนะครับที่ไม่มีขน เช็ดวน ความเหลือง ก็จะหายไปความเงาวาวก็จะกลับคืนมานะครับ เป็นไงครับ กลับมาใหม่ ได้ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะครับ อายุการใช้งานของรถเราก็ เจ็ด แปด เก้า ปี สิบ ปี ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆในการที่จะดูแล กระจก ไฟหน้ารถเราให้ หายจากอาการเหลืองมอมอ ไม่สดใสกลับมาสดใสโดยใช้ น้ำยาเคลือบเงารถที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติม โดยใช้น้ำยาเคลือบเงารถที่เรามีอยู่นี่แหละครับ ใช้แก้ปัญหาไป แค่นี้เราก็หมดปัญหาแล้วไปทาง ด้านขวานี้ ขัดแล้วนะครับ ทางด้านโน้นยังไม่ขัด เป็นไงครับแตกต่างกันเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆในการขัด ไฟหน้ารถที่มีสีเหลืองเก่าๆ ให้เงา ใส เหมือนรถใหม่ โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือคือน้ำยาเคลือบเงารถที่เรามีอยู่ สองอย่างนะครับ อย่างหยาบแล้วก็อย่างละเอียด แก้ปัญหาได้ ง่ายๆครับ สิ่งละอันพันน้อยที่เป็นประโยชน์เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำมาฝากลักษณะนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ